มันไม่ได้เกี่ยวกับเต้าหู้เลยนะทุกคน สิ่งที่จะให้ทุกคนดูก็คือปัญหาที่ทุกคนเจอในครัวนะครับ หลังจากที่เราใช้น้ำมันเสร็จแล้วเราต้องการจะทิ้ง ทิ้งยังไงล่ะ เรามีไอเทมลับจากญี่ปุ่นทุกคน มันคือ
ผงกำจัดน้ำมัน
มันเป็นผงที่ใส่ไปแล้วทำให้น้ำมันแข็งตัว กล่องนี้มีสิบซองนะทุกคน ใช้ได้สูงสุดกี่ลิตรนะ กี่มิลลิลิตรนะ
หนึ่งซองต่อหกร้อยมิลลิลิตร
หนึ่งซองต่อหกร้อยมิลลิลิตรนะ อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยเขาบอกต้องอยู่ที่สี่สิบองศา นี่แกะในซองแล้วจะเป็นแบบนี้นะทุกคน น้ำมันต้องร้อนนิดๆนะ อ้าวใส่ไปเลย มันสะดวกมากเลยนะ ตอนที่เราจะทิ้ง เพราะน้ำมันมันจะแข็งตัว
คนคนคน พอมันละลายแล้วปล่อยทิ้งไว้ ห้าถึงสิบนาทีจนกว่าน้ำมันจะแข็งตัว
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าซองเนี่ย ผงกำจัดน้ำมันทำให้น้ำมันแข็งตัวเนี่ย มันจะใช้ดีจริงไหมทุกคน ไม่จกตานะ เวลาผ่านไป สามสิบ นาทีทุกคน ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมันนะ ตอนนี้น้ำมันของเราแข็งตัวแล้ว สามารถทิ้งได้สบายๆเลยทุกคน นี่ ไอเทมลับอย่าลืมนะทุกคน ผงที่ทำให้น้ำมันแข็งตัว หนึ่งกล่องมีสิบซอง ใช้ได้สูงสุดที่ปริมาณน้ำมันอยู่ที่ หกร้อยมิลลิลิตร นะ ใช้ตอนที่กระทะร้อนๆเลยนะทุกคน มันจะออกมาเป็นแบบนี้ แค่สังเกตว่ามันเปลี่ยนสีนะ นี่ดูสิ
Wow!
โคตรง่ายอ่ะ Hack for Life ทุกคน นี่ดูกระทะดูกระทะซะก่อน เนียนกริบทุกคน นี่แล้วเราก็ไปทิ้งได้เลย ฝากเอาไว้ด้วยนะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Hack for Life ของจริง หนึ่งกล่องมีสิบซอง ใช้กันไปยาวๆเลยทุกคน